สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้านะครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย เราจะมาดูสินค้าที่ขายบนเอ่อ Lazada กับ eBay กันนะครับอ่ะตัวนี้นะฮะ ผมก็ลอง search ในหมวด Home and Kitchen นะฮะ ก็เจอสินค้าขายดี Lazada เลยนะครับอ่าในราคา สามสิบสี่ บาท อือหือ สามสิบสี่ บาทนะครับ ก็เลยไป search ใน eBay นะครับ ชิ้นนี้ขายได้แล้วบน eBay นะครับ แต่อาจจะผืนใหญ่กว่าหน่อย แต่ราคาขายอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ประเด็นคือผมถามว่าถ้าเราขาย สามสิบสี่ บาท ต้นทุนเท่าไหร่ อันนี้อันนี้อ่า Lazada มีค่าส่งอยู่ละ ไม่ต้องไปคิดเรื่องค่าส่งนะครับ รับมาเท่าไหร่ ขาย สามสิบสี่ บาทจะได้ตัวเท่าไหร่นะครับ บน eBay อาจจะไม่ได้ขายดีเท่าในเมืองไทย แต่ถ้าขายผืนละ แปดร้อยห้าสิบ คุณจะได้กำไรเท่าไหร่ หักค่าส่งกำไรเป็นร้อยไหม ความตลาด เอ่อ ความต้องการของตลาดไม่ได้มากเท่า แต่เดือนนึงขายได้สัก สองสาม ผืน ก็โอเค นี่คือหนึ่งสินค้า และถ้าเกิดคุณมีสินค้าที่ฝรั่งชอบ ใน eBay คุณสัก สองร้อย รายการในหนึ่งเดือน ผมกล้าพูดเลยว่ากำไรและคุณไม่ส่งเหนื่อย ขายเมืองไทยเนี่ยถามว่า สามสิบสี่ บาทจะได้ตัวละกำไรกี่บาท ผมอาจจะบอกว่าถ้าคุณรับมาอาจจะกำไรตัวละ สิบห้า บาท ครึ่งหนึ่งเลย เกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลย สิบห้า บาท วันหนึ่งคุณขายได้ สิบ ตัว คุณได้กำไร หนึ่งร้อยห้าสิบ แพ็ค สิบ ชิ้น หรือถ้าเกิดขายดีมากเลย ขายได้วันละร้อยตัว อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าวันละร้อยตัวก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ eBay ตัวนี้อาจจะไม่ได้ออกแบบทุกวัน แต่ถ้าเกิดคุณหาสินค้าดีๆอื่นๆอีกนะครับ กำไรเท่านี้รวมสินค้าอื่นนะ เพราะว่าความต้องการผ้าขาวม้าของฝรั่งมันไม่ได้เยอะเท่าคนไทย อ่า คุณก็มีอย่างอื่นที่ขายได้ แต่กำไรต่อชิ้น ชิ้นละประมาณ สองถึงสามร้อย บาท สิบ ชิ้น คุณได้เงิน สองพัน และคุณแพ็คของแค่ สิบ ชิ้น กับแพ็คของวันละเป็นร้อยชิ้น กำไรชิ้นละสิบกว่าบาท หรือกำไรชิ้นละสองร้อยบาท คิดเอาครับ ที่ผมพูดเสมอครับว่าขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย มันเรื่องจริง แล้วถ้าเกิดคุณขยัน คุณลงสินค้ามากกว่า สองร้อย รายการที่ฝรั่งชอบ นู่นชอบนี่ กำไรชิ้นละ ร้อย สองร้อย สามร้อย คุณจะมีกำไรเดือนละหลายหมื่นหรือเป็นแสนได้ เพราะการขายฝรั่ง ผมว่ายุคนี้นะ มันยังไงก็ดีกว่าขายคนไทย ตอนนี้ Lazada ราคาก็เริ่มลงมาจะเท่า Shopee กันอยู่แล้วนะครับ คุณดูดิขายผ้าผืนละ สามสิบห้า บาท ยุคนี้ไม่ต้องแบบไม่ต้องไปห้างแล้ว ไปห้างนะไอ้ผ้าผืนอาจจะร้อยสองร้อยด้วยซ้ำ ค่าขนส่งมาผมว่าคนซื้อ happy แต่ถามว่าคนขายถ้าคุณตัดราคากันขนาดนี้คุณ happy ไหม อ่ะคุณจะลองเปลี่ยนใจมาขายฝรั่งไหมขาย eBay ขาย Amazon มันมีส่วนต่างเยอะมากๆ อืมชิ้นนี้ขายได้แล้วนะแต่ว่าผ้าขาวม้าอาจจะไม่ได้ขายดีเท่าในเมืองไทย อืมแต่คุณต้องคละสินค้าหาสินค้าให้เจอวิเคราะห์สินค้าค่อยๆลงวันละชิ้นสองชิ้นภายใน สามสี่ เดือนคุณจะมีกำไร สามสี่ หมื่นได้เลย จากการขาย eBay แล้วก็ส่งไม่ได้เยอะมากด้วย นี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่เป็นของใกล้ตัวหรือเพื่อนๆจะเอาผ้าขาวม้ามาลองขาย eBay ดูผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ยังมีสินค้าลับๆอีกมากมาย ที่คุณแบบอึ้งว่าเฮ้ยขายฝรั่งได้ราคานี้เลยเหรอ อีกเยอะมาก และส่งไม่เหนื่อยไม่ต้องมานั่งแพ็ควันละร้อยชิ้นเพื่อเงินพันห้า ผมตีให้เลยในกำไรผมตีให้กำไรชิ้นละสิบห้าบาทเลย หรือถ้าเกิดบางคนต้นทุนอาจจะกำไรไม่ถึงสิบห้าบาทด้วยอาจจะสิบบาท การได้เงินพันหนึ่งคุณต้องมานั่งแพ็คของวันละร้อยชิ้นคุณต้องลองทำดูหรือคุณลองเทสดูก็ได้ซื้อกล่องมาแล้วนั่งแพ็คสักสิบกล่องดู ว่ามันเหนื่อยหรือสบาย สิบกล่องแต่ถ้าสิบกล่องแล้วได้เงินเป็นพัน ขายฝรั่ง นั่นคือการขายฝรั่งผ่าน eBay Amazon ส่วน Amazon นี่ส่งไปโกดังนะครับกำไรสักห้าสิบบาทแต่ว่าขายได้เรื่อยๆห้าสิบบาทผมก็ยังโอเคกว่าขาย Lazada หรือ Shopee จริงๆนะครับนี่ก็ บังเอิญเห็นส่วนต่างเลยก็เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆเห็นแบบชัดๆไปเลย หรือใครจะเอาผ้าขาวม้าไปขายแต่บอกนะถ้าคุณลงของ eBay แค่ สิบถึงยี่สิบ ชิ้นเนี่ย ไม่รวย หาสินค้าแล้วลงวันละชิ้นวันละชิ้นหรือวันละสองชิ้นทุกวันเป็นเวลาสัก สามสี่ เดือน กำไรหลักหมื่นจะเริ่มเห็นแล้วคุณยังลงของมากขึ้นนะครับนี่ดูอย่างเพื่อนๆตัวอย่างเพื่อนๆ นี่อย่างคนนี้ นี่ลงของสองร้อยชิ้นขายได้ สองแสน และกำไรประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม นะครับอย่างคนนี้ นี่ลงของสี่ร้อยชิ้นก็ขายได้ สองแสน อ่าหรือบางคนอีกคนนึง ของมีมูลค่าสูงหนึ่งร้อยสี่สิบชิ้นก็เกือบ สองแสน เพราะฉะนั้นบอกเลยครับ คุณจะทำงานแบบแพ็คเหนื่อยหรือทำงานแบบแพ็คไม่เหนื่อย หรือจะเอาทั้งคู่ก็ได้ แต่ผมบอกเลยขายฝรั่งกำไร ดีกว่าขายคนไทยได้เงินเยอะกว่าและมีความสุขมากกว่า ลองทำ eBay ดูครับหรือถ้าใครทำไม่เป็นอยากลองเรียนและขาย eBay นะครับ oatonline dot com สอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดและการันตีคืนเงินค่าเรียนให้เพื่อนด้วย สูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเรียนบวกเครื่องมือช่วยหาสินค้าขายดีกับคุณ สนใจก็ติดต่อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ครับ ช่วงปลายปีนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับถ้าใครเรียนแบบออนไลน์นะไม่แบบไม่แบบจับมือทำนะครับ เรียนแบบออนไลน์ตอนนี้นะฮะ flash sale เลยนะครับคอร์สละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะที่ oatonline dot com นะครับหรือโทรมาหรือสแกน คิว อาร์ Code มาคุยกับเราทางไลน์ได้ครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนะฮะฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของ oatonline ด้วยนะฮะหวังว่าทุกๆคลิปจะมีประโยชน์และอยากให้เพื่อนๆติดตามนะครับไม่เรียนก็ได้นะฮะก็ติดตามเราไว้ Subscribe กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ติดตามได้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ